อ๊อดเคโอ 88 เยี่ยมจริง ๆ ครับผม
อ๊อด KO88 แจ่มจริง ๆ ครับผม
KO88 โยโยโย
อ๊อดเคโอ88เยี่ยมครับ
อ๊อด KO88 เยี่ยม
KO88 เยี่ยมปลาร้าสับแซ่บเวอร์จริงๆ เยี่ยม
สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับ ผมมีข่าวดีมาบอกนะครับ ก็เป็น add ไลน์ของผมนะครับ Line Official ของผม ใครที่อยากจะรับข้อมูลมวยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างเนื้อตัว น้ำหนักเลยราคาต่อรอง แล้วก็ข่าวสารวงการมวย ไม่ควรพลาดเลยนะครับ วิธีง่ายๆครับ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Line นะครับ แล้วก็เข้าไปที่เพิ่มเพื่อน กดเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่า @aodko88 มีแอดอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ @aodko88 แล้วก็เพิ่มเพื่อนไปเลยครับ ไปรับข้อมูลข่าวสารวงการมวยกัน ฟรีทุกกรณี และเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันครับ